ใครๆ ก็ทำธุรกิจ Amway ได้ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการทดลองใช้และถูกใจอยากแชร์ต่อไปเรื่อยๆ เรามีสินค้าคุณภาพกว่า 1,000 รายการ ซื้อขายก็ง่าย ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Amway Shop กว่า 80 สาขาที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ หรือจะโทรสั่งก็ได้ หรืออยากช็อปออนไลน์ก็มี พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านทันที เมื่อสมัครเป็นนักธุรกิจ Amway คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ทั้งตรวจสุขภาพและความงามฟรี ประกันอุบัติเหตุ นิตยสารอาชีพ และคู่มือช่วยทำธุรกิจอีกเพียบ แต่ถ้าคุณสมัครและเลือกรับเอกสารแบบดิจิตอลหรือ e-Starter Kit คุณจะได้รับส่วนลดทันที 300 บาท คุ้มเวอร์ คุ้มเบอร์ 5 ได้อีก ทีนี้มาดูว่าแผนธุรกิจ Amway เป็นยังไง รายได้มาจากทางไหนบ้าง เริ่มจากส่วนแรกที่เข้ากระเป๋าเราตรงๆเลย คือกำไรจากการขายปลีกที่เราขายให้ลูกค้านั่นแหละ นี่คือกำไรส่วนต่างจากทุกการขาย แต่ความเจ๋งสุดๆ คือเงินรายได้จากส่วนอื่นๆ ที่เราจะได้รับเพิ่มเมื่อทำได้ตามเงื่อนไข วิธีคิดผลตอบแทนก็ง่ายๆ การซื้อสินค้าทุกครั้ง นักธุรกิจ Amway จะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV หรือ Point Value และ BV หรือ Business Volume ซึ่งสินค้าแต่ละตัวจะให้ PV และ BV ไม่เท่ากัน ยอด PV รวมในแต่ละเดือน จะเป็นตัวกำหนดเปอร์เซ็นต์เงินที่คุณจะได้รับ เช่น ถ้ายอด PV ของคุณเท่ากับ 55,000 PV เปอร์เซ็นต์ส่วนลดที่คุณจะได้รับเท่ากับ 15%ในขณะที่ยอด BV ของคุณเท่ากับ 165,000 BV ซึ่งปัจจุบัน 1 PV จะเท่ากับ 3 BV รายได้ที่คุณจะได้รับคิดจากเปอร์เซ็นต์ส่วนลดคูณกับยอดรวม BV ยังไม่หมดนะ เรายังมี CSI หรือ Customer Sales Incentive เงินรางวัลสำหรับการขายผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วบวกเพิ่มให้อีก พูดง่ายๆว่า รับเงินกันตั้งแต่ขายของชิ้นแรก ไปจนคุณเป็นนักธุรกิจที่มีส่วนลดประจำเดือนไม่เกิน 9%ตัวอย่างการคิดผลตอบแทน CSI อันดับแรกคิดผลตอบแทนที่ได้จากแผนหลักก่อน ถ้ายอดรวมกลุ่มเท่ากับ 12,000 PV ส่วนลดที่ได้คือ 6%ยอดรวมส่วนลดประจำเดือนคิดเป็นเงิน 2,160 บาท ส่วนที่ 2 คือผลตอบแทน CSI คิดจากส่วนลด 6%ได้เป็นเงิน 960 บาท รวมยอดผลตอบแทนสำหรับการขายลูกค้าจะเท่ากับ 3,120 บาท นี่เป็นเพียงแค่รายได้เพิ่มนิดหน่อยนะ แต่ถ้าคุณขายมากขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย โอ้โห แค่แผนธุรกิจ step แรกก็มีเงินพิเศษเพิ่มให้ขนาดนี้ แอมเวย์ยังมีผลตอบแทนอื่นๆอีกเพียบ ที่จะมอบให้ทุกคน ติดตามกันต่อไปนะครับ